รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการปริศนาร่างกาย รายการที่จะมาชวนน้องๆ มาไขปริศนาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับร่างกาย เพราะร่างกายของเรามีความมหัศจรรย์ และมีกลไกในการทำงานที่ซับซ้อนมากมายนั่นเองค่ะ น้องๆ เคยสังเกตไหมคะว่า สัตว์มักจะมีหาง โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น แมว สุนัข ลิง ม้ากระต่ายกระรอก ล้วนแล้วแต่มีหางทั้งสิ้น ที่สำคัญนะคะ มีหลักฐานยืนยันว่า มนุษย์มีวิวัฒนาการมาจากลิง แล้วทำไมเราถึงไม่มีหางเหมือนลิงล่ะคะ หางเราเนี่ยหายไปไหน หรือว่าเราไม่มีหางตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาชวนน้องๆ ไปไขปริศนาร่างกายพร้อมๆกันกับหัวข้อทำไมมนุษย์ไม่มีหางเหมือนสัตว์ ไปไขปริศนาร่างกายในหัวข้อนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ทำไมมนุษย์ไม่มีหางเหมือนสัตว์ เราลองมาสังเกตกันดูนะคะ ว่าสิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกสันหลังส่วนใหญ่ จะมีอวัยวะที่เรียกว่าหาง โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น แมว สุนัข ลิง ล้วนมีหางทั้งสิ้น ซึ่งหางสำหรับสัตว์นั้นมีความสำคัญ เพราะจะช่วยในการทรงตัว ในบางครั้ง สัตว์สามารถใช้ประโยชน์จากหางแทนมือหรือเท้า แล้วทำไมมนุษย์เราถึงไม่มีหางเหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สงสัยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้น เราลองไปย้อนดูภาพตั้งแต่เรายังเป็นตัวอ่อน จะเห็นได้ว่าตัวอ่อนของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และตัวอ่อนของมนุษย์นั้น มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ที่สำคัญ ตัวอ่อนของมนุษย์นั้น มีอวัยวะ ที่มีรูปร่างคล้ายกับหางอยู่ด้วยค่ะ แล้วหางของมนุษย์ หายไปได้อย่างไร หายไปตอนไหน น่าสงสัยใช่ไหมคะ จริงๆแล้ว หางของมนุษย์ยังคงมีอยู่ ดังจะเห็นได้ว่า ตัวอ่อนของมนุษย์นั้น เมื่อเข้าสัปดาห์ที่ 5 ส่วนที่เป็นหาง จะเห็นเป็นกระดูกและเนื้ออย่างชัดเจน แต่การเจริญเติบโตของร่างกายตัวอ่อน มีการยับยั้งการเจริญเติบโตของหางไว้แค่นั้น แต่อวัยวะส่วนอื่น ยังคงมีการเจริญเติบโตต่อไป ถึงแม้ว่าหางของมนุษย์ จะหยุดเจริญเติบโต แต่ว่าหาง ก็ไม่ได้หายไปไหน เพราะหางได้กลายเป็นกระดูกก้นกบของมนุษย์นั่นเองค่ะ สาเหตุที่มนุษย์ไม่มีความจำเป็นต้องมีหางยาวเหมือนกับสัตว์ เพราะมนุษย์ ใช้ขาสองข้างในการยืน ทรงตัวหรือเคลื่อนไหว จึงไม่มีความจำเป็นต้องมีหางอีกต่อไป แสดงว่าร่างกายของเรามีความฉลาดในการสร้างวิวัฒนาการของร่างกาย ให้สามารถปรับตัวให้เข้ากับการดำรงชีวิต คงเหลือไว้ซึ่งอวัยวะ ที่มีหน้าที่ความสำคัญ และสามารถใช้ประโยชน์ได้เท่านั้น ในขณะเดียวกัน อวัยวะ ที่ไม่ได้ใช้ หรือไม่มีประโยชน์ ก็จะถูกปรับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเหมือนกับหางของเรายังไงล่ะคะ
แล้วอย่างนี้ในร่างกายของเราเนี่ยมีอวัยวะอื่นๆอีกหรือเปล่านะคะที่ได้ถูกวิวัฒนาการหรือว่าไม่ได้ใช้งานนอกเหนือไปจากหางหรือกระดูกก้นกบของเราแล้วเราทรงตัวได้จากขาทั้งสองข้างเพียงเท่านั้นหรือเปล่าต้องรบกวนคุณหมอนะคะให้ช่วยอธิบายให้ฟังแล้วล่ะค่ะ
ครับอวัยวะในมนุษย์นะครับที่มีการวัฒนาการที่ไม่พบอยู่ในมนุษย์หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในมนุษย์นะครับถ้าให้ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นส่วนของไส้ติ่งนะครับส่วนของไส้ติ่งเนี่ยในคนของเราเนี่ยไส้ติ่งจะ มีขนาดที่เล็กลงถ้าเปรียบเทียบกับสัตว์ในพวกสัตว์กินพืชไส้ติ่งของคนเรานะครับก็จะมีขนาดที่เล็กลงมากนะครับแล้วก็เป็นส่วนของร่างกายที่ไม่ได้มีความจำเป็นหรือว่ามีหน้าที่อะไรแต่ว่าเหมือนมันเป็นส่วนของ ที่คงเหลือไว้ที่มาจากวิวัฒนาการนะครับการทรงตัวนะครับประกอบไปด้วย การทำงานของหลายระบบนะครับส่วนของขาสองข้างกับกระดูกสันหลังอันนี้ก็จะเป็นส่วนของโครงกระดูกนะครับหรือว่าเป็นส่วนของโครงสร้างของร่างกายที่จะช่วยให้เรา สามารถเดินหรือว่าทรงตัวได้แต่ก็จะมีอวัยวะอื่นๆที่ช่วยในเรื่องของการทรงตัวแล้วก็การเดินนะครับยกตัวอย่างเช่นส่วนของสมองนะครับโดยเฉพาะสมองส่วนหลังจะมีหน้าที่ในเรื่องของการทรงตัวนะครับแล้วก็ ส่วนของหูชั้นในนะครับก็จะมีอวัยวะ ที่อยู่ในหูชั้นในที่ช่วยในเรื่องของการทรงตัวเช่นเดียวกันนะครับ
หวังว่าน้องๆจะถูกใจเรื่องราวปริศนาร่างกายของเราในวันนี้นะคะเสียดายจังเลยวันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะน้องๆทางบ้านอยากจะให้เราไปไขปริศนาร่างกายเรื่องอะไรสามารถเขียนส่งมาได้เลยนะคะที่แฟนเพจรายการของเราตามนี้เลยค่ะและสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรวมถึงดูรายการของเราย้อนหลังได้นะคะตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะส่วนตอนหน้าค่ะเราจะมาไขปริศนาร่างกายในเรื่องอะไรต้องติดตามกันให้ได้นะคะวันนี้ แล้วลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ